ตัวยางนี้เป็นกลบกดนะครับแต่ข้างหน้าก็มีที่กลบดินอยู่นะครับ นะครับก็มีที่กลบดินนะครับปุ๋ยก็ลงนะครับดูปุ๋ยลงครับท่านผู้ชม นะครับปุ๋ยลงนะครับ ปุ๋ยก็อยู่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมมาดูรถหยอดข้าวโพดครับ นี่ครับก็ใช้รถคูโบต้า สามสิบหกแรงนะครับติดเครื่องหยอดข้าวโพดข้างหลังแบบนี้นะครับครับแปลงหยอดข้าวโพดครับ รถไถปั่นดินก็ปั่นไปครับ นะครับเจ้าของ นาเจ้าของสวนครับ ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดมาแล้วก็ ซื้อปุ๋ยมาครับ นี่ครับมาหยอดลงแปลงนาแบบนี้ปลูกข้าวโพดในแปลงนา รถปั่นก็ใช้ของยันมาห้าสิบเอ็ดแรงปั่นดินไปนะครับได้ละเอียดแบบนี้ครับ เราไปดูเครื่องหยอดข้าวโพดที่ติดกับรถไถ คูโบต้าสามสิบหกแรงครับ ครับดูการทำงานครับ ครับไปครับไปหยอดลักษณะแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดพร้อมหยอดปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ข้าวโพดก็มี สอง ข้างนะครับที่เหลืองๆนะครับ ครับข้างขนาดไปเลยครับ นะครับก็มีที่กลบดินนะครับ ปุ๋ยก็ลงนะครับดูปุ๋ยลงครับท่านผู้ชม นะครับปุ๋ยลงนะครับ ปุ๋ยก็อยู่ ตรงกลางแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเม็ดข้าวโพดนะครับ นะครับ ข้าวโพดออกมาก็จะเป็นสองแถวนะครับท่านผู้ชม ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ มีสองแถวนะครับถ้า ข้าวโพดออกมานะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวโพด ติดกับรถไถนา รุ่นนี้ก็เป็น คูโบต้าสามสิบหกแรงเอายกมาแล้วครับ ครับล้อแนวเดิมนะครับ จะตีแนวล้อไป แบบนี้ครับ ปั่นเสร็จ หยอดเลยนะครับ หยอดเป็นหลุมเป็นหลุมเลยนะครับข้าวโพดครับ เอาข้ามคะนาไปเลยครับ นี่ครับดูครับปุ๋ยออกตรงนั้นนะครับ เจ้าของรถคนนี้ก็มารับจ้างนะครับท่านผู้ชม รับจ้างหยอดข้าวโพด ไร่ละสามร้อย ไร่ละสามร้อยบาท ถามเมื่อกี้นะครับ ครับขึ้นไปเลยครับ ก็ดูปุ๋ยออกครับ นี่ก็เป็นเมล็ดข้าวโพดนะครับ ตรงกลางก็เป็น ที่ใส่ปุ๋ยครับ เรามาดูอีกฝั่งนะครับ อ้าวครับยกครับยก เดี๋ยวครับปุ๋ยออกตรงนี้นะครับท่านผู้ชมดูครับ เมล็ดข้าวโพดออกมาก็จะมีที่ กลบดินนะครับ กลบดินล้อหลังนี้ก็เป็น ที่กดไว้นะครับกดดินอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับ ล้อหลังทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ไปที่กดดินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ กลบอีกทีนะครับปุ๋ยก็มาตรงนี้นะครับนี่ครับ เอานะครับจะได้รอบแล้วนะครับ กลับไปแล้วครับไปแล้ว สะดวกนะครับท่านผู้ชม ใช้ รถไถ คูโบต้าสามสิบหกแรงนะครับ เป็น รถลากจูงเครื่องหยอดข้าวโพดครับ หยอดสองแถวสองแถวนะครับ เวลาออกมาก็ จะได้เป็นสองแถวสองแถวเลยนะครับ สะดวกสบายครับท่านผู้ชมครับ ใช้เครื่องทุ่นแรงแบบนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยพร้อมเลยนะครับ พร้อมเมล็ด เวลาข้าวโพดงอกออกมา ได้ประมาณหนึ่งคืบ สามสี่ใบก็เอาน้ำเข้าเลยนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งเอาน้ำเข้านะครับ เวลาเอาน้ำเข้าเมล็ด ข้าวโพดจะไม่งอกนะครับ ก็ ดินก็จะแน่นนะครับนี่ครับเวลาหยอดไปครับ ดินแน่นเมล็ดข้าวโพดก็จะไม่ออกนะครับ รอให้เมล็ดข้าวโพดงอกออกมาได้สามสี่ใบ ก็เอาน้ำเข้าแล้วครับ เมื่อเอาน้ำเข้าเสร็จนะครับปุ๋ยก็จะละลาย ต้นข้าวโพดก็จะเขียวเลยนะครับ บางที่ไม่ใส่ปุ๋ยนะครับต้นข้าวโพดออกมาครั้งแรกนะครับก็จะเหลืองนะครับ แต่ถ้าใส่ปุ๋ยพร้อมแบบนี้นะครับต้นเขียวแน่นอนครับ งอกงามดีแน่นอนนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนี้ก็ประมาณสี่ไร่นะครับ สามรอบสี่รอบนะครับรอบที่สี่รอบนี้แล้วนะครับ มาดู เครื่องหยอดข้าวโพดกันครับท่านผู้ชม เครื่องนี้นะครับเจ้าของบอกว่าปรับแต่งจนถึงดีที่สุดนะครับ ซื้อมาใหม่ๆก็ต้องปรับแต่งอีกเยอะนะครับ มาจากโรงงานก็ต้องปรับแต่งอีกนะครับ ครับสุดรอบแล้วนะครับ สี่รอบแล้วครับเนื้อรอบนี้เป็นรอบที่ห้านะครับ ประมาณหกเจ็ดรอบนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวกดนะครับ กดทับข้าวโพดอีกทีนะครับ แต่ข้างหน้าก็มีที่กลบดินอยู่นะครับ กลบดินฝังเม็ดข้าวโพดนะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดลงมาเลยนะครับ อ่าไปแล้วครับไปแล้ว เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ สองแปลงนี้นะครับข้ามคนาไปเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาดู เครื่องหยอดข้าวโพด ที่ใช้ รถคูโบต้าสามสิบหกแรง เป็นตัวลากจูงนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ